มันอยู่ด้วยนะ
อ๋อเขาฝันว่ามีผีมาเอาเขาจะเอาเขามาอยู่ด้วย
เออ เออ
หลังจากที่เขาไปเอาเงินมาแล้ว โอ
แต่มันนอนฝันเมื่อคืนนี่นะ
้ครับ คนนี้เป็นผู้หญิงสติไม่ดีใช่ไหมครับ
สติไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไหร่นะ
อ๋อครับครับ
เขาเอิ้น ปากมันไม่ค่อยมีเสียงพูดมันยังไงล่ะมันพูดคา
อืมครับ
พูดสำเนียงไม่ชัดเจนนะ
แต่เป็นคนในพื้นที่
แต่เป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
โอ้ครับ
I give in to the lesser fight. My body.
ตอนนั้นเนี่ยเจ็บท้องเยี่ยวก็เลย รู้สึกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงโอ้ ใครมาตัดไม้ตรงนี้เนาะวะ แล้วหลวงพ่อนั้นก็เห็นได้ นี่ไม่เห็นเลยใกล้ๆ
อืม ทราบข่าวตอนไหนครับว่ามีคนมาทุบโก้ศเนี่ยครับ
โอ ก็ตอนนี่แหละตอนที่เขาโยมมาหาเห็ดนี่เขา ไปฉันข้าวเสร็จแล้วนี่ก็เลยเขามาดูอะไรกันก็เลย ออกไปดูก็เลยรู้ว่าโอ้เขามาลักกันขโมย
อืม
หาสตังค์หาเงินนะ
ครับ
ฉันข้าว ญาติเขา มาดูแล้วเขาก็เก็บขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เขารู้ด้วยว่า โอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่มันมาถอนกายอยู่
โอ้
มันไปเขามานี่ย่ำคำ ตรงไหนที่เนี่ยเป็นอย่างที่เป็นโกรธที่นี่แหละเขาเอาอันนี้ผ้าขาวห่อแล้วเขาก็เอาแต่สายสิญจน์ดึงหลายมันดึงบ่ขาดมันบาดมือมันคือที่ว่ามันตกลงนี่บ่แม่นมันดอกมันบ่มีความสามารถอะไรลงมันลงด้นเลย
อืม ครับ
กระจก
แสดงว่าเขาก็ไปทุบกระจกแตกใช่ไหมครับตรงนั้น
กระจกมันจะมันดึงกระจกขึ้นมันก็เลี้ยวไปตรงนั้นมัน
อืม
ไม่รู้เมื่อคืนเพราะว่าผู้ใหญ่เขา อะไรมันไปดูไปเดินไปชูในกระเป๋ากางเกงเขามีตังค์เหรียญเยอะ ผู้ใหญ่ว่าแลกหน่อยที่จะเอาไปหยอด
อืม
เงินบอกว่าเขาเอาพาข้าวไปวางพาข้าวให้ปู่ย่าตายายนะเขา
ครับ อืม
แต่งพาข้าวจัดหาอะไรกินตามประเพณีโบราณ
ครับ
ความเชื่อเขาก็ มีปัจจัยใส่ไป50 บาท มีแบงค์ 50แล้วก็แบงค์20แล้วก็มีคนบอกให้มันไปเอา
อืม
มันก็ไปเอา มันก็ไป
อืม
ทีนี้ไปเห็นเงินก็อยากได้เพิ่มอีกมั้งก็ไป เอาตัวที่เอาออกง่ายๆได้
อืม อืมก็เลยไปรื้อเลยว่างั้นเถอะ
ตัวไหนที่เอาไม่ได้มันก็ไม่เอา
อืม
ตัวไหนที่เขา ไอ้สัปเหร่อหรืออะไรเขาโยคีเขาคนที่เอามาบรรจุนะเขาเอาผ้าขาวห่อโกศไว้แล้วเขาก็เอาด้ายสายสิญจน์ลืมพันเยอะๆพันเยอะๆมันเอาดึงออกไม่ได้นะ
ครับ
มันบาดมือมันก็ปงไว้เฉยๆมันไม่ได้เอาในจุดนั้นมันไม่ได้ทุบไม่ได้อะไรหรอก
อืม
บางทีเขา
อืม
มันแกะเอามัน
ล้วงเอา
แกะที่ว่าบางทีเขาปิดฝาไม่สนิทนะมันเคาะไม่นานมันก็แตกมันก็ร้าวออกมา
อืม
บางทีเขาสูบไว้เฉยๆมันได้ประมาณ100
ครับ
กว่าบาทนี่แหละ
อืมครับ
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญกับแบงค์เนาะ
แบงค์นี่แบงค์50กับแบงค์20ที่วางอยู่ในพาข้าวนะ
อืม ครับ
แล้วก็วันนั้นเป็นวันศาสตร์ด้วยแล้วก็มันเอาตอนหัวค่ำ
อืม ตาเทือนแว่นดีนะครับ
ครับ
คุณตาครับในกรณีที่มีคนที่ไปขโมยเอาเงินในโกศหรือกระดูกเนี่ยครับตามโบราณความเชื่อเนี่ยเขาว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็คือวิญญาณเขาเฝ้าครับ
อ๋อ
วิญญาณเขาเฝ้า
ครับ
แต่วิญญาณนั้น ไม่เห็นตัวหรอกครับ
อืม
เขาเฝ้าของเหมือนกับ ถ้าพูดตามหลักธรรมะเขาเรียกว่า ไม่ไปผุดไปเกิดไปเฝ้าแต่ของ
อืมครับ
ในเงินในโกศ
ครับ
นั่นแหละครับ
อืมแล้วคุณตาเชื่อไหมว่ามันมีจริงเรื่องนี้
มีจริงครับเพราะผมปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ 2516 ผมเชื่อว่า ดวงวิญญาณมีจริง และองค์อมฤตมีจริง
ครับ
ครับ
อืม แล้วกรณีของคนที่ขโมยเงินไปรอบเนี้ยแล้วจู่ๆแล้วนอนฝันว่ามีผีเอาเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยคุณตาเชื่อไหม
เชื่อได้ครับเพราะว่าบางที ผีก็จะหักคอได้ครับ ถ้าพูดตามไสยศาสตร์
อืม ครับ
หรือพูดตามองค์อมฤตหรือฤทธิเดช
ครับ
ของขลังมันมีจริงครับ
อืมครับ